เราจะเป็นคนโรคจิตนะไล่ดมไม่หมด เหี้ยเหมือนคนเหมือนจัดเลยเหี้ยเหมือนคนโรคจิตเลย
จุดดิจุดดิจุดดิ
ได้ปะ หมดแล้ว ผมไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย เนี่ย ได้ปะ ยัง เปิดไงวะเปิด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 เหมือนว่านะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องเป้มานะครับวันนี้เราจะมาทำการมาเดินบิ๊กซีอ่ะ เดินบิ๊กซีไงให้โดนส้นตีนนะครับ เต็มลงผมกำลังจะเดินบิ๊กซีใช่ไหมครับผมจะไปเดินบิ๊กซีแหละวันนี้ ไป ลุงเขาก็ดูหน้ากูดิเพื่อน ที่เรากำลังเดินบิ๊กซีนะครับ
มึงช้าดิ
ฮะเออ เราเดินบิ๊กซีนะครับวันนี้ก็คือเราสร้างเองกับมือบิ๊กซีที่เนี้ยไม่มีใครสร้างเราด้วย เราสร้างชีวิตเราเองอ่ะ ผมกำลังหาหาของเดินลง ผมหาเตาหลิวอยู่ ผมหาเตาหลิวอยู่
ก็ลืม
อยู่ห้องไหนอะ ผมหาทุกวันเลยวันเนี้ย ผมผมไปประเทศนั้นมาประเทศอเมริกามาผมไปหาเตาหลิว พี่ครับนี่เขาเรียกว่าอะไรพี่
กระบวย
บัวเหรอ
เออมันจะไปทำไมเนี่ย
ผมจะเอาไปตักข้าวได้ปะเท่าไหร่ครับ
เอานี่ลูกนี่จากข้าวนี่นี่นี่ทัพพีเออ
เนี่ย ไปครับ
มันจะเอาเล็กๆก็ได้ลูกอันใหญ่อันเล็กชอบอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับพอแล้วครับลุงอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออกระชอน
ช้อนเอาแล้วบ้านผมทำอาหารขายไง
อ๋ออาหารขาวนี่แหละ
แม่แม่แม่ผมไงแม่ผมทำ
อ๋อเขาชอบอันเล็กอันใหญ่อะลูก
นี่ครับพอแล้วเขาเอาไปใส่นั่นเนี่ย
ใส่อะไร
มังคุด ไอเป็นฝายเป็นฝาย
เป็นสายเออเป็นสายก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะลูกเนี่ยอย่างนี้
ครับ
ใหญ่กระทะใหญ่หรือเปล่า
กระทะ
ลองใช้กระทะใหญ่อย่างเงี้ย
กระทะใหญ่ใช่ใช่ใช่
กระทะเล็กอย่างนี้
อืมได้หมดอะ
ลุงแล้วนี่เขาทำจากอะไร
อ๋อนี่เคลือบไอ้นั่นก็
อืม
เคลือบ
เคลือบ
โดยโดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะลูกทอดอ่ะ
ไข่
ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยใช่ไหม
อืม
ลื่น
เนี่ยครับเราไม่ต้องใช้น้ำมันเลยอะ
เอาหมดทุกอย่างเนี่ย
นี่ครับตอนนี้เราได้เครื่องที่จะทำอาหารนะให้แม่เราอะ ไอ้เหี้ยเอาเอาไปก่อน ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
ทำยูทูบไง
เก้าร้อยกว่าบาทเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีตังค์ซื้อแล้วไปหยิบของเขาอะ ไม่หยิบเหมือนคนมีตังค์เมื่อกี้ ไปครับตอนนี้เราก็เดินไปไปป่วนคนในนี้ก่อนในบิ๊กซีดูดิว่าจะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรหรอกเรามีใจมากพอแบบจะไม่เป็นไรอะ พนักงานมันไม่ทำงานหรอ นี่ครับลองเดินทางไปนะเราไม่กลัวใครด้วยเอาใครมาไว้ไง ไปมาเก็บดิ มีใครมีใครให้ปวดวะ มันไม่มีใครละ ที่มองทำไมวะ
จุดดิจุดดิจุดดิ
ได้วะ เนี่ยแหละ ผมไม่ไหวแล้วนะ ไปชักว่าวมา ผมเห็นรูปเราไม่ได้เลยนะผมเห็นรูปแล้วขึ้นอ่ะ เฮ้ย เนี่ย เนี่ย ได้ว่ะ เฮียเนี่ยเราได้แฟนสองคนแล้วนะ นี่เดี๋ยวพี่จะซื้อละ ราคาก็ เนี่ย สามหมื่นอ่ะ อายห้อง เราทำเพื่ออะไรวะ Run. ครับตอนนี้เราเริ่มอายห้องไอ้ที่เขามองไอ้สัตว์เขาจะด่าเราว่าเรามาถ่ายไม่ด่ามั้งเนาะ
นั่งบ้างอะ
รถบริการนั่งทดลองสินค้าไอ้เหี้ยนั่งไม่ได้ ไอ้เหี้ยขี้ห่วงวะ ใครมันขายวะไอ้เหี้ย มึงถ้ามึงมาดูช่องกูเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันขายอะบอกกูด้วยนะกูจะไปแบนมัน เข้าวะ ทุกคนว่าเข้าไหมเข้าไหม เนี่ย พี่อะพี่เป็นคนชอบแต่งตัวไงพี่ครับพี่ถ้าผมใส่มันเข้าไหมพี่เนี่ย เข้าไหม เข้าไหมพี่น่าเข้าเนาะ หล่อเลยอะ เราจะเป็นคนโรคจิตนะไล่ดมไม่หมด เหี้ยเหมือนคนเหมือนจัดเลยเหี้ยเหมือนคนโรคจิตอะ นี่เหมือนคนโรคจิตนะวะ เหมือนคนโรคจิตอะ มีคนใส่แล้ว ผู้หญิงใส่วะ เชี่ยกลิ่นจิ๋มหอมว่ะ
มึงลงได้ไหมเนี่ย
ได้
ใช่เหรอ
เออ ดูนี่ลงได้อะ หมดหมดนี่เข้าเข้ากูปะ เข้าปะ
ลองสู้ใบเลย
ไอ้ที่มันก็หล่อนี่ว่ะ เจ็บ
อยากทำเที่ยอะไร
พี่ครับ พี่พี่ชอบผมไทยหล่อปะถ้าผมไทย หล่อไหม ไม่หล่อ ไม่หล่อพี่ สิ่งนี้สวยไหมพี่ อ่ะผมให้ ไม่เอาเหรอ ตอนนี้พี่พี่เอาปะถ้าผมยกให้พี่อ่ะ จริงๆผมเป็นคนที่ผมเป็นเจ้าของที่นี่นะ อ๋อเนี่ยเขาซื้อได้นะไม่มีใครเอาเหรอ พี่ผมใส่เสื้อนี้จะหล่อปะ หล่อ พี่ถ้าผมใส่นี่หล่อพี่ หล่อนะโอเค เห็นไหมเขาชมว่าเราหล่อเลยอ่ะ แล้วพี่ว่าคู่ดีสวยปะ
ซื้อแฟนเหรอ
ไหนครับ พี่ครับพี่ว่าอันนี้หล่อปะถ้าผมใส่อ่ะ หล่อไหม
อยากหล่อเหรอ อยากหล่อหรืออยากสวย
ผมอยากหล่อไงเพื่อใส่ชุดเนี้ย ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สุวรรณภูมิแล้วพี่พี่ว่าเกงนี้ตัวกี่บาทพี่ กี่บาทพี่พี่ว่าเกงนี้ตัวละกี่บาท แล้วผมปิดราคาพี่ทายถูกไหมตัวละกี่บาท ไม่รู้เหรอ ไม่ถูกใช่ไหม ครับเราปิดราคาเขาทายไม่ถูกอะ รู้แล้วผมปิดราคาลุงทายถูกไหมอันนี้ราคาเท่าไหร่ เหี้ยไปโดนเขาต่อยไปดีที่ไหนแล้ว ไม่เห็นเขาแล้วยี่ตัวเบลอเลย ผม ผมเนี่ยผมใส่เนี่ยเป็นประจำเลยลุงเชื่อปะผมใส่เนี่ย ผมใส่เป็นประจำเลยนะลุง เขาเรียกว่าอะไรวะลุง
ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้ผมใส่เป็นประจำแหละ
อะไรไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่เอาต่อยแม่งเลย ก็ได้หมดอะคนที่เขาสัมภาษณ์กูยะ ว่ามีคนใส่ใส่ยัง
มีแล้วสีเหลืองอะ
วิธีการเช็คนะครับเราเราจะต้องทำการดมนะว่ามีคนใช้ยัง ยังเฮ้ยกลิ่นมันเหมือนตูดอะกลิ่นตูดอะ นี่มีขี้ติดด้วยว่ะ นี่ครับโซนโซนนี้ก็หมดไปนะเราจะไปโซนอาหารนะเราไปโซนเครื่องของกินอะมึงอยู่ข้างหน้ากูดิกูปวดคอเนี่ยอาหารคุยมึงเนี่ยเออ เราจะไปโซนของกินนะครับตอนเนี้ยโอเค เราลองเดินทางโซนของกินนะ นี่คือพัดลมยี่ห้อใหม่นะรุ่น รุ่นเปิดไม่ติดเนี่ยนะ เนี่ยถ้าน้องเดินมาซื้อแหละถ้าน้องทดลองใช้เลยเนี่ยเปิดเนี้ย ไม่ติดก็แสดงว่ามันต้องซื้อนะมันใช้ไม่ได้ละเขามาตั้งโชว์ไงพวกมึงอย่าไปซื้อนะ เชี่ย ไปดิตอบไปก่อนไอ้เชี่ยแม่งมันมันมันมีมันมีเด็ก